สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบ เพื่อเป็นอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริม รวมไปถึงคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ วันนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็พาทุกท่านนะคะมา ชมฟาร์มกบนะคะ ช่วงดึกๆหน่อยนะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะวิธีการ เช็คนะคะ สมาชิกนะคะในฟาร์มเนาะนะคะ คือ ปกติแล้วถ้าเรา จับนับตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มัน มันก็ไม่รู้ว่ามันเหลือเยอะเหลือน้อยใช่ไหมคะ บางทีมันก็ออกไปบ้างนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับการเลี้ยงกบเนื้อนะคะ เราก็จะมาเช็คได้นะคะว่ามันเหลือเยอะเหลือน้อยนะคะ ง่ายๆก็คือมาเช็คในช่วงเวลากลางคืนแบบนี้นะคะ ก็เราจะได้เห็นดวงตาของเขานะคะว่า เยอะ มากน้อยเพียงไหนนะคะ แล้วก็กะ ด้วยระยะสายตา นะคะ รวมไปถึงเราก็ดูด้วยว่า ถ้าเป็นเวลาตอนกลางคืนนี่ก็คือมันจะเห็นเราแค่สังเกตแค่ ตามันแค่นั้นเองนะคะ เพราะว่าตามันกระทบแสงเนี่ยนะคะ มันก็สามารถเช็คปริมาณคร่าวๆว่าเหลือมากเหลือน้อยเพียงไหนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะ แล้วทีนี้กบกระโดด ข้ามบ่อไปได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าถ้ามากเกินไปนะคะ ก็สามารถทำให้เราเดือดร้อนได้นะคะ แล้วก็ขาดทุนได้นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเลยพาพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ ศึกษาหาความรู้อยู่นะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะเลี้ยงนะคะ เพื่อเป็นอาชีพเสริมนะคะ หรือว่าเป็นอาชีพหลักก็ได้นะคะ สำหรับอาชีพนี้นะคะ ลูกอ๊อดก็ทำมาหลายปีแล้วนะคะ ประสบการณ์ก็ถือว่าพอสมควรนะคะ หากใครที่สนใจแล้วก็ ที่จะอยากเลี้ยงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าในอนาคตข้างหน้านะคะ ท่านก็สามารถที่จะ คอมเมนต์พูดคุยสอบถาม เพิ่มเติมได้นะคะ ลูกอ๊อดเองก็จะเข้าไปตอบแล้วก็ให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่เลี้ยงอยู่นะคะ ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอาหาร หรือว่าเกี่ยวกับ การ เลี้ยงกบเนื้อนะคะ กบขุนเนื้อนะคะ ยังไงนะคะ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับการเลี้ยงกบนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะคะ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ลูกอ๊อดเองก็จะให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็ ให้พี่น้องเกษตรกรนะคะ ตัดสินใจนะคะ ช่วยกันวิเคราะห์ พิจารณานะคะ แล้วก็สู้ไปด้วยกันนะคะสำหรับผู้ที่เลี้ยงกบนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะที่จะเช็ค จำนวนกบในฟาร์มของพี่น้องเกษตรกรนะคะหลายๆท่านนะคะสำหรับ รายใหม่นะคะหรือว่าผู้ที่เลี้ยงอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ คือปกติแล้วนะคะแล้วถ้าเราดูตอนกลางวันใช่ไหมคะถ้าเราดูตอนกลางวันมันก็จะไม่ค่อยเห็นใช่ไหมคะแต่ถ้าเราดูตอนกลางคืนมันก็จะเห็น จาก แสงไฟกระทบกับดวงตาของกบนะคะมันก็จะส่องสว่างนะคะเราก็จะสังเกต ได้ว่ากบเรามันเหลือมากเหลือน้อยเพียงใดนะคะ ปกติถ้าฝนตก แรงๆนะคะฝนตกหนักเลยนะคะก็ถ้าเกิดว่า ท่านสามารถที่จะออกมากลางแจ้งได้นะคะ ท่านก็ มาดูก็ได้นะคะเพราะว่าบางทีเกษตรกรรายใหม่นะคะอาจจะเพ้อเรอนะคะหรือว่าอาจจะยัง ไม่เข้าใจวิถีชีวิตของของกบนะคะว่าถ้าฝนตกแล้วเขาจะมีความ คึกคะนองนะคะแล้วก็มีความสนุก เกี่ยวกับ กับน้ำฝนนะคะจึงทำให้เราเขากระโดดโลดเต้นบางทีมันก็ ออกจากบ่อออกจาก ที่ ที่เราให้ กักขังนะคะออกจากผ้าเขียวแบบนี้ค่ะ เกษตรกรท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ลูกอ๊อดเองก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะจากลูกอ๊อดฟาร์มกบนะคะ ท่านไหนที่เพิ่งเข้ามานะคะ ท่านสามารถที่จะติดตาม ลูกอ๊อดนะคะได้โดยการกดติดตามนะคะแล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะคะ ท่านสามารถดูคลิปย้อนหลังนะคะที่ Playlist นะคะ เลี้ยงกบนะคะของลูกอ๊อดฟาร์มกบ นะคะท่านก็สามารถที่จะศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ การเลี้ยงต่างๆนะคะที่ลูกอ๊อดได้ เก็บรวบรวมข้อมูลไว้ให้พี่น้องเกษตรกร รายใหม่ที่กำลังศึกษาอยู่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะการ เช็คจำนวนนะคะของปริมาณกบเนื้อนะคะก็ถือว่าโอเคนะคะยัง อยู่ เยอะนะคะ ตามที่ลูกอ๊อดได้ดูในแต่ละวัน นะคะก็ถือว่าโอเคนะคะ ค่ะสำหรับพี่น้องเกษตรกรรายใหม่นะคะ ท่านมีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยสอบถามนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบได้นะคะ ลูกอ๊อดเองก็จะเข้าไปตอบนะคะ หรือว่าท่านไหนนะคะอยากติชมอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ลูกอ๊อดฟาร์มกบมาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณพี่น้องเกษตรกรทุกท่านด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ